สวัสดีครับพบกับช่องกะแด๋มออนทัวร์ครับ วันนี้ก็ เป็นวันพระใหญ่ ก่อนออกพรรษา1วัน ก็ได้มีโอกาสมา ทำบุญ ที่วัด พร้อมกับญาติโยม ก็วันนี้ก็ มีคนเข้ามาเยอะเพราะว่าเป็นวันพระออกพรรษา ได้ยินเสียง เครื่องตัดหญ้าปรากฏว่ามีโยมเสียสละเพื่อมาถางหญ้าเป็นทาง ที่จะเดินทางเข้ามาวัดให้ เอี่ยมเพราะว่าหญ้าก็ปกคลุมถนน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในวัดกันครับ ก็ภายในก็ร่มรื่นมีต้นไม้ ที่ปลูกไว้ก่อนแล้วกับอันนี้ก็ ปลูกไว้ใหม่ก็เป็นต้นสักไม้ นานาพันธุ์ ก็เยอะ อันนี้เป็นถังน้ำประปาซึ่ง มี โยมใจดีและก็โยมใจบุญ คือ คุณวินัย จันดี ได้มา เจาะบ่อบาดาลและก็ติดตั้งระบบ แผงโซลาร์เซลล์ ให้กับทางวัดเพราะว่าน้ำประปาที่มีอยู่ไม่พอใช้ ก็เลย มาเจาะให้ อันนี้จะเป็นบ่อบาดาล อันนี้ บ่อบาดาลก็จะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็ เดินท่อส่งน้ำมาโดยใช้ สเมิร์ส แล้วก็ปั๊มเข้าใส่ถังเพื่อเอาไว้สำหรับให้ทางพระหรือว่า โยมเวลามีงานก็ได้ใช้ประโยชน์จากอันนี้ อันนี้เป็นกุฏิที่ บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่เมื่อปีที่แล้ว พระอาจารย์ดาวน้อยได้นำญาติโยมจากทางกาญจนบุรี มาเพื่อปรับปรุงหลังคาใหม่ทั้งสองหลัง คือหลังคาเก่าเป็นก็ได้รับความเสียหายแล้วก็อยู่มาหลาย สิบปีจนกระทั่ง ชำรุดทรุดโทรม ท่านก็เลยบูรณะใหม่ แล้วมาปีนี้ ท่านก็ได้มายก พื้นขึ้นสูง แล้วก็ ปรับปรุงโครงสร้างข้างหน้าแล้วก็เปลี่ยนบันไดใหม่ทำบันไดขึ้นใหม่ทั้งสองหลัง ก็สวยงาม แล้วก็เทพื้น จ้างคือเหมาจ่ายช่างมา เขาเรียกอะไรอะดีดกุฏิขึ้นให้สูงเลยดูโป่งขึ้นเยอะเลย ก็สวยงาม แล้วก็เทพื้น น่าจะเป็นปูกระเบื้องด้วย แล้วก็ พร้อมกับมี โยมท่านรวบรวมสมทบทุนมาทำเป็นห้องน้ำให้ใหม่5 ห้อง ก็ดูเรียบร้อย สวยงาม สมกับที่ โยม ช่วยกันอุทิศ แรงใจแรงกายแรงศรัทธาและก็แรงทุนทรัพย์ เพื่อมาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้แลดูน่าอยู่ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม น่าชื่นชมครับน่าชื่นใจด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็น วิหาร เอาไว้ให้สำหรับพระท่านทำ กิจ แล้วก็ให้โยมที่มา อยู่วัด ได้ ทำกิจกันสำหรับเวลาลงอุโบสถหรือว่าลงทำวัดเช้าทำวัดเย็น ก็ได้ อันนี้เป็น ความตั้งใจของหลวงปู่ ซึ่งท่านก็ตั้งใจจะสร้างโบสถ์ตอนแรก ปรากฏว่ามันก็มีปัญหาเรื่องทุนทรัพย์ที่จะสร้าง และอายุท่านก็มากแล้ว เลยทำให้ ไม่สามารถจะ ทำตามเจตนารมณ์ได้ก็เลย สร้างวิหารเอาไว้สำหรับให้พระได้ ใช้ประโยชน์ ก็สวยงามครับอันนี้ แต่ บริเวณนี้จะเป็น บริเวณสำหรับวางติดหรือว่าตั้งบูธ เอาไว้เป็นโรงทาน ตอนงานกฐินที่จะมีในวันที่ 24-25 ตุลาที่จะถึงนี้ ก็ได้ความร่วมมือจากหลายๆ ฝ่ายของชาวบ้าน แล้วก็ชาวบ้านที่มาจากกาญจนบุรีด้วย ก็ ดีใจจากที่หลายๆปีไม่ได้มีงานกฐิน แต่เมื่อปีที่แล้ว 2562 ก็มีงานกฐินใหญ่ ปีนี้ก็มีงานกฐินแต่เป็นกฐินสามัคคี ก็จะจัดกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ต่อไปนี้คงจะได้จัดกันทุกปี แล้วอันนี้เป็นศาลาหลัง ที่หลวงปู่ท่านสร้างตอนที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ ก็ใช้งบประมาณก่อสร้างก็เยอะพอสมควรสมัยนั้นก็ถือว่า เป็นล้านอยู่ แต่ก็ อยู่มาได้20 กว่าปีแล้ว ตามอายุ แต่ก็สร้างได้สวย แล้วก็ ตอนนี้ท่านก็สังขารท่านก็ร่วงโรยลงไปเยอะ เพราะว่าอายุท่านก็จะ100อยู่แล้ว เลยทำให้การดำเนินการก่อสร้างหรือว่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกัน เพราะว่าร่างสังขารท่าน ไม่แข็งแรงเหมือนเดิม
ยืนอยู่บนยอดเขาสิเนรุ ทอดพระเนตร แลดูภพภูมิข้างบน ตลอดจนถึงพรหมโลก แล้ว ก็ทรงเพ่งพินิจแลดูภูมิข้างล่างจนถึงเบื้องอเวจี
วันนี้เป็นวันพระใหญ่
จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่ง
ก็จะมีการเทศน์ของพระ เป็นประจำทุกวันสำหรับวันพระ
พระฉัพพรรณรังสี
เข้าพรรษา
ไปทั่วปริมณฑล 36 โยชน์
วันนี้ก็มีโยมเข้ามา
นับแต่เทวโลก ยมโลกและมนุษย์โลก
ทำบุญ ก็เยอะพอสมควรเต็มศาลา
ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์ ทรงบันดาลให้สรรพสัตว์มองเห็นซึ่งกันและกัน คือชาวมนุษย์ มองเห็นชาวสวรรค์และสัตว์นรก ชาวสวรรค์มองเห็นชาวมนุษย์และสัตว์นรก แม้แต่สัตว์เดรัจฉานที่กำลังแหวกว่ายเพิงเถ้าอยู่ในกระทะทองแดง หรือคนตาบอดหากแม้นใจไม่มืดบอดสนิท ก็ย่อมจะได้เห็น แสงแห่งพระพุทธองค์ ส่งผลให้สรรพสัตว์เหล่านั้นต่างก็ปรารถนาพุทธภูมิด้วยกันทั้งสิ้น หลังจากกระทำการเปิดโลกแล้วในวันแรม1 ค่ำเดือน 11
อันนี้คือหลวงปู่ที่อายุท่านจะอยู่ที่แถวๆ 101
โดยพระวิษณุแห่งเทวโลก ได้เนรมิตบันไดทิพย์ทั้งสาม
ถ้านับอายุตามบัตรก็
คือ บันไดทองคำ
เกือบ 100แต่ว่า
บันไดเงิน และบันไดแก้วมณี
คนสมัยโบราณนะลูกเกิด
เชิงบันไดเหล่านั้นทอดลงไปยังประตูเมืองสัง
4 คน5 คนทีนึงก็เอาไปแจ้งพร้อมกัน ทำให้การคลาดเคลื่อนของวันเกิดไม่ตรงกับความเป็นจริง
กัสสนคร หัวบันไดตั้งอยู่ที่ยอดเขาสิเนรุ
ก็เลยทำให้อายุท่านถูกทอนลง ก็ถือว่า
บันไดทองจัดเป็นบันไดเบื้องขวา
ยังแข็งแรงอยู่
สำหรับเราเทวดา ส่วนบันไดเงินอยู่เบื้องซ้ายเพื่อมหาพรหมทั้งหลาย และบันไดแก้วมณีได้มีในท่ามกลางสำหรับบรรเลงถัดมา
เฮ้ย
คือ ปัญจสิงขรคนธรรพ์เทวบุตร ถัดมาเบื้องขวา คือมาตุลีเทพบุตร ซึ่งถือพานดอกไม้ทิพย์โปรยปราย นำทางเสด็จพุทธดำเนิน เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาสู่โลกมนุษย์นั้น พระพุทธบริษัทได้พร้อมใจกันใส่บาตร